สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พ่อๆแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เช้านี้ก็มาอัปเดตน้องปีใหม่ให้ได้รับชมกันนะคะ เช้านี้วันนี้ก็กินอาหารบำรุงร่างกายนะคะ วันนี้แม่วาก็ไปซื้อโจ๊กมาให้กับน้องปีใหม่ โจ๊กนี้ไม่ได้ใส่พวกน้ำมันกระเทียมอะไรนะคะ มีโจ๊กแล้วก็หมูสับแล้วก็ไข่ลวกนะคะ เอามาบำรุงร่างกายให้กับน้อง น้องเขาก็ชอบนะคะ ถ้าเป็นโจ๊กหรือว่ามันเป็นอาหารที่ไม่เป็นชิ้นนะคะ แม่วาต้องป้อนน้อง ถ้าเอาใส่ถ้วยแล้วน้องเขาไม่กินเองนะคะ ถ้ามันเป็นเละๆเป็นน้ำๆนะคะ เราก็ต้องป้อนเขา ก็ชอบนะคะ เขาก็กินเยอะ ส่วนมากตอนเช้าๆนะคะ แม่วาก็จะหาอาหารที่มันไม่ค่อยหนักท้องเท่าไหร่นะคะ ที่มันเป็นระบบแบบย่อยง่ายๆนะคะ เพื่อเวลาน้องกินแล้วมันจะไม่เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารของน้องนะคะ แม่วาก็เลือกที่เป็นอาหารที่มันย่อยง่ายๆ ก็เป็นโจ๊กหมูสับแล้วก็ไข่ลวกนะคะ ถ้าแม่วาป้อนแบบเนี้ยเขาก็จะกินเยอะนะคะ ต้องกินไข่บำรุงร่างกายให้กับน้องนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าหมาที่เป็นโรคนี้นะคะ ที่เคยป่วยเป็นโรคนี้ ระบบภายในของน้องจะสูญเสียการทำงานนะคะ เสียพลังงานไปเยอะ ระบบบางส่วนก็เสียหายนะคะ ต้องการอาหารที่เข้าไปบำรุงนะคะ บำรุงร่างกายของน้อง แม่วาก็พยายามนะคะ หาของที่กินแล้วบำรุงร่างกายน้อง กินไปเยอะเลยนะคะ จาก1ถุง ถุงใหญ่เลยนะคะ เต็มถุงที่แม่วาป้อนเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ป้อนกินไปเยอะนะคะ ถ้าแม่วาป้อนน้องก็จะกินไปเยอะเลย ก็ต้องสรรหานะคะ ของที่มาบำรุงร่างกายให้กับน้อง เพื่อที่ให้สภาพร่างกายฟื้นฟูได้เร็วนะคะ แม่วาก็พยายามเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างนะคะ ไก่บ้าง ปลาบ้าง อาหารกระป๋องบ้างนะคะ บางมื้อก็จะเป็นโจ๊ก แม่วาก็เช้ามาก็ต้องรีบไปซื้อโจ๊ก แล้วก็คอยมาป้อนให้กับน้องนะคะ เหมือนเลี้ยงลูกอ่อนเลยนะคะ ต้องคอยมาป้อน ต้องมาทำให้ทุกอย่างเลยนะคะ น้องปีใหม่ ทารกหน้าแก่ของแม่วานะคะ แม่วาก็ดูแลกันไปนะคะ สงสารน้องเขา แม่วาทำให้ทุกอย่างนะคะ ทำสงสารน้องเขา พอแม่วาป้อนเขาไป วันนี้ก็กินเยอะ เราก็ต้องให้เขานั่ง เพื่อที่จะให้ระบบ ภายในร่างกายนะคะ ย่อยให้กระเพาะนะคะ ได้ทำงานแข้งขาได้ทำงาน ไม่ให้นอนอย่างเดียวนะคะ ถ้านอนอย่างเดียวถ้ากินอะไรเข้าไปแล้ว น้องไม่ค่อยย่อย น้องก็จะมีปัญหาเรื่องการปวดท้องบ่อยมากเลย แม่วาก็จะพยายามนะคะ เอาน้องให้นั่ง เพื่อที่จะ ออกกำลังกายขาด้วยนะคะ นี่นะคะ เวลาน้องเกร็งขานี้ก็จะไปนะคะ ยืดๆเกร็งนี่สั่นไปหมดเลยนะคะ เรารู้เลยว่าน้องเขาใช้ตรงขาด้วยนะคะ ออกแรงตรงขาด้วย ขาน้องก็จะสั่นนะคะ พอเวลาน้องเกร็งตัวก็จะมีการเหยียดขาด้วยนะคะ ได้หลายส่วนเลย ถ้าเราให้น้องเขานั่งแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะ ระบบร่างกายของน้องก็ได้ออกกำลังกายหลายส่วน ทั้งแขนทั้งขานะคะ แล้วก็คอ น้องก็พยายามนะคะ นั่งแล้วก็เกร็งตัว แม่วาต้องหาอะไรหนุนช่วยน้องนะคะ แต่แม่วานั่งดูแล้ว น้องก็มีความ กระตือรือร้นนะคะ น้องรู้จักค่อยๆเกร็งตัว ถ้าจะล้มมาทางซ้าย แม่วาสังเกตดูน้องเขาก็จะเกร็งตัวนะคะ ไม่ให้ล้มก็พยายามดันตัวเองไปทางขวานะคะ เสร็จจากภารกิจของน้องปีใหม่แล้ว แม่วาก็เอาแผ่นเจล กันความร้อนนะคะ มันเป็นเจลเย็น แผ่นรองเจลเย็นนะคะ ก็เอาไปปูให้กับเด็กๆ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่าน FC นะคะ ท่านเมตตาส่งมาให้กับเด็กๆนะคะ เอาไปปู กันความร้อนนะคะ เพื่อให้เด็กๆเขาได้ไปนอนเย็นๆกันนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ ท่านไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เด็กๆที่บ้านแม่วาชอบมากๆเลยนะคะ แม่วาจะได้รับ พัสดุท่าน FC พ่อๆแม่ๆท่านใดส่งสิ่งใดมานะคะ ถ้ามันแปลกหูแปลกตาเด็กๆเขาก็จะตื่นเต้นประมาณนี้นะคะ เข้าไปนอนกันนะคะ แม่วาลองเอามือนะคะ ลองเอาไปทับ เอาไปวางดูนะคะ ก็ค่อนข้างเย็นนะคะ เด็กๆเขาถึงชอบเข้าไปนอนกันนะคะ ตื่นเต้นด้วย แล้วก็รู้สึกเย็นด้วยนะคะ ก็เลยเข้าไปนอนกัน ชอบกันมากๆเลยนะคะ แม่วาก็ สรรหาปูแบ่งกันนะคะ จัดสรรปันส่วนก็แบ่งปูให้ลูกๆนะคะ ทั่วๆถึงกันที่ในห้องข้างบนแล้วก็เด็กๆข้างล่าง ก็จะได้แผ่นรองที่ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านส่งมาแม่วาก็ ปูให้ลูกๆโดยทั่วถึงกันนะคะ ไม่ เจาะจงที่จะปูให้กับห้องใดห้องหนึ่งนะคะ ลูกๆก็จะมีเจลแผ่นความเย็นนะคะ นอนทั่วถึงกัน นี่เด็กๆห้องใหญ่นะคะ แล้วก็ มีรุ่นเล็กนะคะ เข้ามาอยู่ด้วย ห้องนี้ก็จะอยู่กันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าห้องก็จะใหญ่กว่าอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งก็เป็นของแก๊งแมวมึน ห้องนั้นก็จะเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ เด็กๆก็ชอบนะคะ เข้าไปนอนกัน ไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องแก๊งแมวมึน ห้องแก๊งแมวมึนก็จะแคบ เล็กนะคะ ห้องนี้ก็จะเล็กกว่า อีกห้องหนึ่งนิดเดียวนะคะ ไม่ใหญ่เท่าไม่ แตกต่างกันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แม่วาก็เอามาปูให้อีก2แผ่นเหมือนกันนะคะ แบ่งเท่าๆกัน เด็กๆก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ก็มานอนนะคะ มันก็ จะรู้สึกเย็นนะคะ แล้วแม่วาก็เปิดพัดลมให้เขาตลอดเลย นอกจากว่าบ่ายๆมาร้อนนะคะ ร้อนกันมากๆเลย แม่วาก็จะเปิดพัดลมไอเย็นนะคะ ช่วยเด็กๆด้วย เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว เราก็ต้องหาสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับเด็กๆ เพื่อได้คลายความร้อนกันนะคะ นี่นะคะ ก็เข้าไปนอนกันน่าเอ็นดูนะคะ ตัวกลมหมดเลยนะคะ แมวบ้านแม่วานะคะ สังเกตดูนะคะ ยิ่งน้องบุญรอดนะคะ น้องที่พิการขาขาดนี้มองไปทางไหนก็กลมไปหมดเลยนะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากพ่อๆแม่ๆ FC นะคะ ที่เมตตาอาหารให้กับพวกเขา จึงได้อยู่ดีกินดีนะคะ อ้วนจนกลมกันเลย ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตา แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งให้กับลูกๆของแม่วานะคะ เด็กๆก็ มีความสุขกันนะคะ ได้รับสิ่งดีๆจากที่พ่อๆแม่ๆแล้วก็ FC ทุกๆท่านส่งมอบให้กับพวกเขา แล้วก็เด็กข้างล่างแม่วาก็ปูให้เหมือนกันนะคะ แบ่งกันทั่วถึงกัน นี่ก็น้องข้าวหอมกับน้องดวงดีนะคะ ก็มาจองจับจองกันนะคะ ที่เหลืออื่นๆก็แยกย้ายตามบันไดตามคอนไอ้ตามชั้นนะคะ แต่มีนี่นะคะ น้องข้าวหอมกับน้องดวงดี ไม่ค่อยถูกกันนะคะ ดูน้องดวงดีเขามองหน้าน้องข้าวหอมเหมือนจะเอาเรื่องนะคะ เดินหนีแล้วนะคะ เดินหนีแล้ว ไม่ชอบน้องข้าวหอมนะคะ สงสัยเห็นน้องข้าวหอมเขาจะสวยนะคะ ไม่ชอบความสวยของน้องข้าวหอมก็เดินหนีนะคะ ก็มาน้องดวงใจกับ เอวาก็นอนข้างๆนะคะ ช่วงนี้เขากินอิ่มกันแล้วเขาก็จะแยกย้ายกันไปนอนตามอัธยาศัยกันนะคะ คนละมุม บนบันไดบ้างตามราวบันไดบ้าง แล้วก็ตามชั้นบ้างนะคะ เด็กข้างล่าง ก็ตรงไหนมีพัดลมเขาก็จะไปนอนตรงหน้าพัดลมกันนะคะ นี่ คุณหญิงของเรานะคะ คุณหนูทูนหัวของบ่าว กินอิ่มแล้วออกกำลังกายแล้วก็ได้เวลานอนของน้องนะคะ หลับสบายเลยนะคะ น้องปีใหม่นี่นะคะ เดินหนีน้องข้าวหอมก็มาแอบนอนอยู่ตรงนี้นะคะ สุดท้ายคลิปนี้สิ่งที่แม่วาก็เหมือนเดิมนะคะ ที่จะกล่าวก็คือขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตาแล้วก็ทุกๆกำลังใจที่มีให้กับเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ